นี่คือความสวยงามของนิวยอร์กคือมีศิลปะอยู่ทุกที่นะครับ ก็ สิบบาท สวยดีเนาะ ถ้าเรามาเที่ยวเราก็นี่แหละ อันนี้ก็คือเขาวาดภาพเหมือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงตรงนี้ดูพาไปนะ Central Park เข้าด้าน อีกด้านหนึ่งนะ ปกติผมจะเข้าอีกฟากหนึ่ง แต่วันนี้เราจะเริ่มเดิน จากตรงนี้นั่นเอง Central Park นะครับ ก็ ตรงนี้เป็นจุดที่อีกที่หนึ่งที่ เวลามาเยี่ยม Central Park นะครับ ก็จะต้องมาถ่ายรูป มันจะคล้ายๆกับ ยังไงดีอะ เหมือนอารมณ์สะพาน เราถ่ายตรงนี้แล้วก็จะมีพวก เป็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะถ่ายกันตรงจุด วิวตรงนี้เพื่อให้ได้วิวกับสะพานที่อยู่ ตรงนู้นไกลๆยังไม่เห็นนะตรงนี้ เห็นไหมทุกคนเห็นเป็ดไหม นี่ครับ จุดที่เขาถ่ายกันก็คือตรงมุมนี้ ถ่ายยังไงก็ได้ให้สะพานตรงนู้นเนาะ แล้วก็ลูกเป็ด Mandarin Duck นั่นเองนะครับ ความสวยของ Central Park ก็อยู่ที่ ต้นไม้นะครับ แล้วก็พวกโขดหินต่างๆนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าลองนึกถึงเมืองใหญ่ อย่างเหมือนกรุงเทพบ้านเราอย่างเงี้ย เราก็จะไปสวนจัตุไม่ใช่สวนจตุจักรสวนลุมพินีพาร์คเนาะ แล้วก็อีกหลายๆสวนที่ผมไม่ค่อยรู้จักในกรุงเทพ แต่ถ้ามานิวยอร์กก็จะต้องมาที่นี่ครับ Central Park เพราะว่ามันอยู่อยู่ตรงกลางของเมืองเลยอันเนี้ยเราเห็นไหมตึก ตึกเยอะเลย แล้วกินพื้นที่ที่นิวยอร์กเยอะมาก เงี้ยคนก็จะมาเดินกันมานั่งรถ ม้าชม Central Park กันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะ บอกเลยว่าไม่แนะนำเพราะว่าอะไร เพราะแพงมากหนึ่งนาทีก็ประมาณ สี่ถึงห้าเหรียญ ซึ่ง กว่าจะนั่ง ครบ Central Park เนี่ย คุณจะหมดเงินไปเยอะมาก คิดง่ายๆเลยหนึ่งเหรียญสามสิบสอง สามสองบาท ต่อให้นั่งไปมาหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หมดอะ Central Park อะ ฉะนั้นแนะนำว่า ให้เดินเอาดีกว่าครับ อย่านั่งรถม้าเลย มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงแหละ คือถ้าไม่มาที่จะเสียตังค์ ก็โอเคหนึ่งนาทีประมาณห้าเหรียญ นะครับ ร้อยเจ็ดสิบ บาทอะไรเงี้ย แต่ถ้า ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมให้ให้เดินเอาครับ เดินดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็เห็นไหมบรรยากาศมันก็ดีออก วิวดี คนดี คนหน้าตาดี เห็นปะ อันนี้เริ่มจะเข้าสปริงแล้วนะฮะ ก็เลยมีดอกไม้มาบ้างแล้ว แต่ส่วนมากก็ต้นไม้ก็ยังไม่มี ไม่มีใบนะครับ อันนี้เป็นสะพานที่ผมพูดถึงนะครับ ว่าถ้าถ่ายรูปมาเราก็ต้องจับให้ได้สะพานนี้ฮะ เออ แล้วก็วิว วิวกับเอ่อ city view เนาะ อีกจุดหนึ่งที่คนมากันก็คือตรงนู้นขาวๆตรงนู้นเดี๋ยว เราจะเดินไปดูกันนะครับ มันก็คือลานสเก็ตอีกที่หนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ผมพาไปดูที่เอ่อ Rockefeller Center แล้ว นี่เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือลานสเก็ตที่ Central Park นะครับ จะมีอยู่ สาม จุดหลักๆเลยคือที่ Rockefeller Center Central Park แล้วก็ Bryant Park นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ไป Bryant Park นะ เราจะมาแค่ Central Park ก็น่าจะหมดละโห คนไม่เยอะนะวันนี้หมายถึงว่าที่ Ice Rink หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ อ๋อ ไม่นี่ ช่วงเบรกหรือเปล่า พัก clean ice เพราะนี่ที่เห็นก็มีเห็นแค่สองคนเองที่เล่นอยู่นะครับ แต่ก็มาที่นี่ก็เช่ารองเท้านะครับ แล้วก็มันมีล็อกเกอร์ด้วยแค่นั้นเองเนาะ เช่ารองเท้ากับล็อกเกอร์ แล้วก็ไปเล่นได้เลย ล็อกเกอร์ถ้าแบบไม่อยากจะเช่าก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีของเยอะ แต่ถ้ามีมากับคนอื่นอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่ได้ลงไปข้างนอกเนาะ แต่ก็ให้ดูตรงนี้แล้วกัน น่าจะเป็นโค้ชกับกับนี่เล่นอยู่นะครับ เป็นช่วงเบรกแหละ ช่วง clean อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราจะไปต่อนะ เราจะไปกันต่อจุดที่ ที่น่าสนใจนะครับ เวลาผมมา Central Park สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ อ่า มากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือพวกช่างภาพ ไม่ใช่ช่างภาพ นักวาดภาพเสมือนเนี่ยครับที่นั่งอยู่ตรงทุก ๆ ที่เลย ซึ่งเขาใช้เวลาวาดไม่นานนะครับ รูปหนึ่งประมาณ สิบ เหรียญใช่ไหม ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีอะ คือไม่นานเลย สิบห้า นาที อืม แต่ออกมาดีเลยอะ แล้วทุกคนเก่งมาก คนมาออกกำลังกายวิ่งกันนั่งรถปั่นรถปั่นจักรยานวิ่งหรือว่านั่งรถมาที่บอกนะครับ ก็ตามสะดวกเลย ดีไม่ดีนะ ถ้าคุณมาเดิน Central Park นี่จะเจอแบบเซเลบริตี้เยอะมาก เพราะก็มีพวกเซเลบริตี้ที่อยู่ในนิวยอร์กก็เยอะอะไรเงี้ย เคยมาเดินแล้วก็เจอแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเนาะ ไม่อยากกวนเขา นั่นไงรถม้าที่พูดถึง น้องม้า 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 เดี๋ยวจะตัดผ่านตรงนี้ไป คู่รัก คู่รักสวยงาม มีทุกแบบนะครับ ก็คนออกมาเดินกันเยอะเลย อากาศดีมากวันนี้คือ สิบแปด องศา คือ ไม่หนาวเลย อากาศกำลังอุ่น นี่ไงน้องม้า เออ โห นะครับก็ คนพาหมามาเดินเล่น นะครับ ขี่รถม้า อันนี้ก็คือรถ ปั่นที่บอกนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ เดินใน Central Park เพราะว่าจักรยานก็เยอะ แล้วปั่นกันเร็วมากอะไรเงี้ย ในนี้จะไม่มีรถ จะไม่มีรถยนต์นะครับ ก็มีจักรยาน มีรถม้า แล้วก็ รถปั่นแบบนี้นะครับ เพราะว่ารถจริงๆก็มีแค่สายตรวจของตำรวจที่ ที่วิ่ง อันนี้เลยจุดแรก ถ้าคุณมา Central Park ที่ต้องมาก็คือ สนามหญ้า ที่ตอนนี้ยังไม่เขียวเท่าไหร่เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลานะครับ แต่ว่า ก็โอแหละ ที่ครูเงาะมานั่งไลฟ์เนาะ ตรงนี้เลย เริ่มร้อนแล้วเอ่ย นี่คือสนามหญ้านะครับ ซึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ไปข้างในนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ หน้าหนาวที่ผ่านมาหญ้าก็ ก็ตายไปเยอะเนาะเขาก็เลยจะต้อง เอ่อให้เวลาพัก ให้เวลาพักกับหญ้านิดนึง ให้แบบหญ้าแบบมีชีวิตขึ้นมา เพราะเดี๋ยว เข้าหน้าร้อนเข้าสปริงเนี่ย สนามหญ้าเริ่มเปิดเขาก็จะให้คนเข้าไปข้างในได้ นะครับ แล้วก็ข้างสนามตรงนี้ ก็จะมีสนามบีชวอลเลย์บอลอยู่สองสนามนั่นเอง ซึ่ง ไม่เคยมาเล่นนะ แต่เคยมาดูเหมือนกันก็ เขาเล่นจริงจังอยู่ บางทีก็จะมีคนเล่นอยู่ข้างสนามนี้ก็จะเป็น สนามแบดมินตันด้วย แต่ว่าเขาตั้งเต็นท์กันเองอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ professional หรอกค่ะ เขาเล่นกันแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ย แต่ว่า มันก็ก็จะมีลีกอยู่เหมือนกัน ลีกที่เขาเล่น ในนิวยอร์กอะไรเงี้ย แต่เคยเห็นเขาเล่นละ เขาก็จะแบบเหมือนเป็นเป็น team up กันมาแล้วก็มาเล่นกันอะไรเงี้ย ใครเล่นก็ได้ฮะ สนามวอลเลย์บอลน่ะ เพราะเน็ตมันตั้งไว้อยู่แล้ว แล้วก็แค่ หาคนมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย เชิด บ้านเราเล่นเก่งกว่าเยอะ ครับ ตอนนี้พัดอยู่ที่ Central Park นะครับ ข้างในละ ก็ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆ Central Park ซึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ คนก็อากาศดีไง คนก็ออกมาเดินกัน นักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนคน local เองก็ออกมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าแนะนำนะ เดือนที่มาเที่ยวในนิวยอร์กแล้วแบบ สวยอ่ะ น่าจะเป็นช่วง November เพราะเป็นช่วงที่ อ่า ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ตอนนี้เป็น คือมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างหน้า หนาวกับ ฤดูใบไม้ผลิ ฉะนั้นเนี่ย ต้นไม้ที่เห็นก็คือมีแต่ก้าน มีแต่กิ่ง ยังไม่มีใบนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็น่าจะเห็นสีเขียวเพิ่มขึ้นมาหน่อยละ แต่ถ้าให้สวยเลยต้องมาตอนช่วง ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ก็ อากาศดี แล้วก็ทิวทัศน์สวยงามด้วย โห นี่มาทั้งกองทัพเลยทีเดียว วิวนี้ก็จะเห็นกัน ในหนังอยู่บ่อยๆนะฮะ เส้นนี้เองก็คือเส้น ที่จะเดินไปที่ น้ำพุ ซึ่งพัดเรียกติดปากว่าน้ำพุกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ จากเรื่อง กุมภาพันธ์ของพี่เจี๊ยบโสภิตนภากับ ปีเตอร์คอปแรน ดารันโดเนาะ เขาเริ่มเก็บของแล้วนี่คือที่เป็น art นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นแหละ ข้อควรระวังนะครับ ใน Central Park เองก็ ถ้าช่วงกลางวันเองก็ ด้วยความพลุกพล่านอ่ะจะไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าช่วงเย็นๆเพราะว่า มันกว้างมากเจ้าหน้าที่ก็ตระเวนเรื่อยๆแต่ไม่ได้ อาจจะไม่ได้อยู่ในทุกจุดก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ไม่ควรไปเดินในจุดที่มัน ไม่ค่อยมีคนอย่างเงี้ยถ้าเดินตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอก นะครับก็นิวยอร์กก็อันตรายอยู่แต่ว่าถ้าระวังตัวก็ อยู่ได้ art นะ ก็จะมีมาวางขาย ซื้อได้เลยตามจุดต่างๆราคามันใกล้เคียงกันหมดนะฮะไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากก็คือ ซื้อที่ชอบอะ ถ้าไป Brooklyn Bridge ก็จะเห็นวิว Brooklyn Bridge ใช่ไหมแต่วันนี้มา Central Park ก็จะเห็นวิว เนี่ยที่เป็นภาพวาดเกี่ยวกับ Central Park แล้วก็ แอบมี Brooklyn หน่อยๆ มันดีมากเลยครับทุกคนอยากให้มา โอเคนะครับ ตรงนี้ก็นะ เป็นลานอเนกประสงค์เนาะมาเล่นสเก็ตบอร์ดหรือโชว์อะไรก็แล้วแต่นะ ตรงนี้จะเป็น คนนี้เขาอยู่ที่เขาประจำเนี่ยที่จะเล่นแบบ เนี่ยคนนี้ฮะ ผมเพิ่งรู้นะว่าการเล่นแบบนี้มันจะมีการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยนะ ซึ่งน้องมีน้องผู้หญิงคนไทยคนหนึ่งก็เล่นด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้พัดอยู่ตรง เรียกว่าใจกลางของ อยากโอ้ amazing ช่วงนี้เป็นช่วง school break เนาะก็เลยเด็กนักเรียนค่อนข้างเยอะมาก อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วที่ เอ่อ Bethesda Bridge นะครับ Fountain อยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราจะไปส่องจากข้างบนดีกว่า เราจะส่องจากข้างบนลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเขาลงไปข้างล่างนะครับ ก็ อ่ะ ถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำนะครับ มา Central Park อันเนี้ยตรงนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าตรงไหนนะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ต้องมาถ่ายรูป ต้องมาเลยแหละ ถ่ายตรงนี้เพื่อให้ได้วิวกับข้างหลังนะครับ หรือลงไปถ่ายข้างล่างก็ได้ นี่เอง ตรงนี้ก็จะเห็น boathouse ตรงนู้น เดี๋ยวจะมีสักพักเขาก็จะมีให้พายเรือได้แล้วครับ ตรงนี้แล้วก็วิวน้ำพุนั่นเอง พี่เจี๊ยบนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินไปข้างล่างกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะโชว์ด้วยว่าถ้ามา Central Park แล้วจะต้องไปเข้าห้องน้ำตรงไหนนะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่น้ำพุนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือห้องน้ำ มีห้องน้ำชายหญิงเรียบร้อยนะฮะ ทั้งสองฟากเลย เดี๋ยวแต่ว่าผมดูก่อน อ๋อ ตอนเนี้ยห้องน้ำปิดไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ เห็นไหม ไม่ได้เปิดตลอด แต่ แต่ว่านี่คือ location ที่มีเนาะ คิดว่ามันอากาศเพิ่งเพิ่งอุ่นนั่นแหละ ก็เลยไม่นี่ ตรงนี้จะมีคนมาแบบร้องเพลง มีคนมาเล่น เอ่อ อ๋อ นี่เป็นคุณลุง เป็นคุณลุงคนจีนนะฮะ มาเล่น โอเค มาถึงแล้วนะครับ น้ำพุพี่เจี๊ยบ หรือว่า Bethesda Terrace ของเรานั่นเอง ตรงจุดนี้ก็พี่ปีเตอร์มันนั่งรอพี่เจี๊ยบอยู่นะจ๊ะ อันนี้คือ my favorite my favorite spot นะครับ favorite spot เลย ต้องถ่ายรูปกันตรงนี้นะ หรือว่าหันหลังไปกับ Terrace ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเขาต้องเปิดน้ำพุแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้มันเย็นแล้วนะ มันหนาว เปิดมาก็เป็นน้ำแข็งเขาก็เลยไม่ได้เปิด แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะเปิดแล้วฮะ น้ำพุตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เวลามาเที่ยว Central Park จะต้องมาถ่ายรูปด้วยนะ อ่า นั่นเองเห็นไหม ถ้ามาคนเดียวไม่มีคนถ่ายรูปให้ก็จะถ่ายเป็นวิดีโอตรงนี้ให้ดูก็แล้วกันว่าความสวยงามของ Central Park นะครับ ก็นักท่องเที่ยวมาเยอะแล้ว มีฝูงเป็ดอะไรเงี้ย ถ้าเราจะเดินให้ทั่ว อย่างที่บอกว่าอย่างต่ำต้องมีสองชั่วโมงนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนี่แหละ มันมีแมปให้อยู่ แต่ถ้าจะเดินเฉพาะจุดสำคัญก็เหมือนที่พัดเดินเข้ามาเมื่อกี้ก็ตรงจุดนี้น้ำพุ Terrace นะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็น Boat House นะครับ มองตรงนี้จะเห็นมีเรือเห็นปะว่ามีเรืออยู่ข้างหลัง กองกองอยู่ คือตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดให้ใช้นะครับ แต่เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งก็จะให้เรือ จะบอกว่าตรงจุดเนี้ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมาขอแต่งงานเยอะมาก ตรงน้ำพุนี่นะฮะ แล้วก็ตรง Terrace มีคนมาขอเยอะมาก ขอแต่งงานเยอะมาก เพราะว่าวิวสวย แล้วก็หนึ่งใน หนึ่งในเห็นตึก Boat House ข้างหลังนะครับ หนึ่งในดาราชื่อดังของไทยท่านหนึ่งก็แต่งงานที่ Boat House ตรงนั้นนะฮะ ลองไปดูกันว่าใคร ตอนนี้อยู่ที่นิวยอร์ก ก็หลังจากวันนี้นะครับ พัดได้พาทัวร์นิวยอร์กในฉบับย่อๆไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาปิดด้วยวิวสุดท้ายของ Central Park นั่นเอง ซึ่งจะต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวก่อนที่พระอาทิตย์จะหมด แต่ถ่ายไม่เห็นอะไรนะฮะ ก็จะพาไปชมจุดสุดท้ายของการทัวร์วันนี้นะครับ ก็เป็น มุมโปรดของพัดอีกที่หนึ่งเลยสำหรับถ่ายรูปนะครับ ใครที่มาเยี่ยมนิวยอร์กมาเยี่ยม Central Park นี่เป็นจุดหนึ่งที่พัดให้แนะนำให้มานะครับ ให้มาถ่ายรูป ซึ่งความสวยงามของจุดนี้ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละฤดูนะครับ แต่แค่มาเดินเขาเรียกอะไรอะแค่มาเดินเล่นในสวนมันก็ก็ happy แล้วอะเออ มันก็มีความสุขแล้วล่ะ แต่ว่าตรงจุดนี้เป็นอีกจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Bow Bridge นั่นเอง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมเขาเรียกว่า Bow Bridge โอเค อันนี้จุดชมวิวนะครับ ตรง Bow Bridge ที่เราเรียกว่า Bow Bridge เพราะว่าตรงนี้ สะพานนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายๆคันธนู ซึ่ง Bow Bridge ก็คือคันธนูนั่นเอง สะพานคันธนูนะครับ ก็ต้องดูมาถ่ายรูป สามารถถ่ายรูปจากมุมนี้ได้ แต่มันจะไกลนิดนึงเนาะ แต่ส่วนมากคนจะยิงภาพจากเท้าสะพานไปที่ City View มากกว่า ก็จะได้เห็นแบบ backdrop เป็น City View อะไรเงี้ย แต่ยืนถ่ายบนสะพาน แต่ว่าตรงนี้พัดก็ชอบนะ ก็ถ้ายืนตรง Bow Bridge นะครับ ก็เราสามารถถ่ายวิวตรงนี้ได้เลย ยืนแล้วก็ยิงไปเป็น backdrop ตรงนี้นะฮะ จุดที่เขาถ่ายกันนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็ให้ยิงภาพมาที่ทางด้านหลัง ซึ่งเป็นฝั่งแม่น้ำนั่นเอง แต่ว่า either way ก็สวยเหมือนกันก็วันนี้พัดขอจบการทัวร์นิวยอร์กไว้แค่นี้นะครับ ยังไงรบกวนกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้พัดด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าเข้ามานิวยอร์กหรือไปที่เที่ยวใหม่ๆในนิวยอร์กเดี๋ยวพัดจะอ่าลงให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ มาเที่ยวทริปกันที่นิวยอร์กกันครับ สวัสดีครับ